มีทราบแล้วนาวลูก
สบายดีพี่น้อง มาพบมาพ้อ SAOLAOS เช่นเก่าเช่นเคย
มัดอักมันต้องใส่อัน
มื้อนี้ก็สิมา
ใบคูณใบย่อมามัดใส่อัก
ย่อเสา
ได้ผูกไว้เอามาพี่
ตัวนี้อัน
จากแล้วเพิ่นสิมัดเมียนติ
ตัวนี้มัดใส่
เดี๋ยว
มัดเมียนบ่
มัดใส่แล้วก็จะมัดอัน
มีอยู่ใบคุณใบย่อเฮาเอามาใส่
มัด บ่เพิ่นสิอันนี้ก่อน
กำลังเฮ็ดเนาะพี่น้อง
เพิ่นสิย้ายแม่ทรนีก่อนเพิ่นจังสิมา
ย้ายแม่ทรนีก่อนต้องมาจังบ่นี่
กำลังสิปลงผักหวาน
เขาบ่ทันย้ายเสาดิ ย้ายเสาออกมาจังสิ
คนละไผ่
ไปดูไป
นี่ตัดจนหนังมันหลุดนะ
สมัครคำพูดเด้พอเฒ่าจักอัน
มักต้องกำยาสองตัว
เอาจานมาอีกแพนด้า ได้เอ้ยเอาจานมาอีก
อึบ
เออ
ตักปะยางไป
เฮ็ดหยัง
เอามาเบิ่งพอเฒ่าผู้ที่ เบิ่ง
ผักหวานกับกลัวหนึ่งกันแล้วบ่หลายดอก กลัวหนึ่ง ตัวนี้สิมัดใส่เพิ่นเฮาอยากได้ผายไม้ซะเด้
อ่ะบ่เฮาสีด
เฮาสีดมาเลย
เออเฮา
เออ
สีดอันนี้
เอาได้แล้วได้แล้วตัวนี้
นี่คำ
ได้แล้ว
เฮาสีดสเปรย์คำอันนี้ก็สเปรย์เงิน
เออ มัดเสา อันนี้มันต้องได้อัน
กำลังเฮ็ดเนาะ
มัด
ยังมาคุณมาย่อดิยังบ่
เออเด้นี่พ่อเฒ่า
มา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 คุณมาย่อมามัดไว้
ยังผมดุอยู่กลางๆเลยล่ะ เออมันแง่ให้พ่อใหญ่แล้ว
เออแง่ให้แล้ว นี่
หน่อกล้วยหน่ออ้อยมาตุพี่งามเนาะ
หน่อกล้วย
หน่ออ้อยเพิ่นน่ะแม่นอ้วนพี่สมบูรณ์แต่แท้ สะโพกดกอยู่
หนาวขนาดเนาะ
มาบัด
อุ้ย
อันนั้นเบิดเท่านี้บ่ได้เอาออกไว้ชิดแน่
เออเจ้าออกเอง
เอาไว้เป็นพวกชิด
ฮักเอารอบพ่อใหญ่เออฮักเอาหามัน
ได้แล้ว
เออ
เวลาอันนั้นใช้น้ำหอมก็เอาไว้เอาไว้ใช้น้ำหอม
เอาขี้เหม็นมาอยู่บ่
เออ แม่เขามีขี้มินอยู่ได้ไปเอาขี้มินโอ้ยอีด้าอีด้า ขี้มินแม่บอกให้เอามาเนินได้อยู่ กูยันบ่ได้เด้ขี้มินกูน่ะ
เอาไว้ในใจ
เป็นผู้มัด สอนมัดไส้เห็น มัด เสาแหกเสาควันให้เนาะพี่น้อง
มีความสุข ความเจริญ
พ่อเฒ่าเบิ่งให้เนาะ ตอนนี้กำลังมาฮอดแล้วเนาะมีป้ามาน้องแพนน้องผู้พี่น้องเฮาก็มาหลายคู่หลายคนเนาะพี่น้อง กับรวมกับสร้างนำ ที่ขาดบ่ได้ก็คือพ่อเฒ่า เมื่อแลแม่ใหญ่ก็ลงมาเนาะพี่น้อง คือพ่อเฒ่าเพิ่นสิมาย้ายแม่ธรณีให้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสักเกกาเมจารุเปกีสิกาลตเตจตาลิเกวิมาเนติเปราเต จักเมตโลวนะคหะเนเขวัตุมิเกเตภุมาจยันตุเทวาสราธาลวิสเมยคะ คัตถภานาคติตตาทันติเกยังมุนิวะละวัตนังสาธุมิสุนันตุธัมมสวนังโลยมตาธัมมสวนักโลยมทันตา ธรรมสวนะกโลอายมตาสาธุสาธุผู้ข้าคนเทวดาเจ้าทั้งหลายพรหมโดยยินผมโดยมนาจตโลกบัตรเกตโลนะ สมุกสัมภาสิมาสิเชิญลงมา มาร่วมกันแม่เจ้าที่คนหนักผู้ขาจะขอยับย่ายสายสวยออกแม่เจ้าเท่านี้อยู่ที่นี่ลูกขอเห็ดขอสั่งขออยู่ขอกินน้ำแม่เจ้าเท่านี้ขอความหั่งมีร่ำรวยอุดมสมบูรณ์ขอได้หลายพอได้เลี้ยงขอด้วยนะโมพุทธายะสิทัตถานาสากิติเถิดสาธุขอ อันเอามาเอาลิ้นมาใส่ให้ไหนใส่เอาก็หินนี่เด้อนี่แม่เจ้าเท่านี้เอ้ยลูกหลานนี่ยับใหญ่ใส่ซัวออกแล้ว ให้ง่ายพี่ให้ลูกหลานจะขอเหตุขอสร้างขออยู่ขอกินขอหังขอมี นั่นแม่เจ้าเท่านี้
เด้อดินแม่
เด้อ อันนี้ขอเชิญไปอยู่วางใดเอาไปวางใดหนอ ลงทางหน้าไปไกลเลยเนาะ
แล้วลงก็ขออันพุ่นเนาะเอ้ย
นี่พระไม่พระโจกพระวันคนเชิญออกไป
โดย เออเอาไปข้อผม
แกจะน้ำนี่เอาอย่างนั้นใช้แกกินน้ำแค่
เออ <laughs> ต้องเอาน้ำเนาะพ่อเฒ่า
เอาได้แล้ว เชิญมาเบิดแหละที่มุกสันผามาเชิญมาเป็นสักขีพยานจะขอยับใหญ่ใส่เสื้อเอาขอเหตุขอสร้างขออยู่ขอกินขอห่างขอมี
เลยเลย เลยเลย
นั่นไม่เจ้าเท่านี้คุกหน้าคุกแก้วสาธุ
เอามาใหญ่แม่ธรณีเนาะให้พ่อเฒ่า ขมวนเพิ่นมา ใหญ่แม่ธรณีให้
ยังราชนานังสักโลอุกสะเทวตาราชนังกโลสาธุสาธุเชิญเถิด ลูกหลานใหญ่ทอนี่มาปะไว้นี่ ขออยู่ขอกินขอสะขออยู่ดีไม่แห้ง ภาวานพานี เมตตามีนาทีเมตตาสุขันโตโสขันติเมตตาเมตตาเมตตาเทวตาวาจาโตโต มาตายะ ที่เราที่ท่านที่ยาจะโยอัญญโกทันสินะสักขังโยโตติตาติปาตังติตายะสัตนาโต
ใหญ่แม่ธรณี
ปฏิ โสยติธรรมจักอายังนิติโตปิตายังปะตังตังตังพลังตังตัง
ไกลจาก บ่อนปลูกเพื่อนเนาะพี่น้อง
กินน้ำเด้อธรณีเอ้ย ขอลูกหลานขอเหตุขอสามขออยู่ดีมีแห้ง อยู่มาอยู่ดีแล้วยายมาหอดพี่ละ
สาธุ
บ่ได้จะมาเอา
โดยโดย
มาดิสู้กัน มาบอกขาบแล้วเมื่อกี้แล้วมันก็บ่ติดสื่อ
โดย
บอกขาบไปลูกชาย
โดยกัน ไป หลังจาก ไปผูกเสาแหกเสาควัน เพราะว่าเฮา
มอขาวบ่มามาผมมาว่าหาข่อย
ไผ
มอขาวทำ
ไอปี
มอพวกขาวทำนี่นะ
โอ้ผู้อันนั้นลุงเบ๊ะ
คือมันโมเมนต์มอขาวบ่
จักเด้ชื่อเล่าอีหลีจักชื่อหยังเฮาบ่ฮู้
ลูกอันนั้นคนพอมันคนบ้านดง แล้วคู่ยังบู้พอมัน
เฮาบ่จักชื่อเขาเจ้าอีหลี
ขาวบ่ขาวนี่ก็ละ ขาวคนบ้านดงมันมา
โดย
เด้ไปที่ใต้
โดย
คนตำรวจ
โดย
มาขาว มันอยู่จังหวัดเป้ก็ลงเลยแหละ
มันหนิ่งเสือกใหม่บ่ โดย ตอน
บางคำก็หาเคาะ
ตอนนี้แม่ใหญ่ก็มานั่งเป็นแนวได้แม่ใหญ่หนาวบ่ โอ้แม่ใหญ่เท่แท้ใส่แว่นตา
กันนั่นน่ะ จังใส่น่ะ
เบื้องบ่ใส่นี่เราบ่เห็นอีกแล้วบ่ได้
เบื้องบ่ใส่
เบื้องบ่ได้ใส่นี่บ่เห็นอีกแล้วเบื้องมันใส่
แล้ว
ยามัน
โอ้ป้ามาเป็นผู้อันนั้น ต้นนี้เป็ดบ่ป้า
เป็ดตัวนี้นะหมูทันได้ขายออกมา
ไปคนหมูคนมาย่าง
อืม
สบายดีเด้อพี่น้องโอ้ย
โอ้ยป้ามาเป็นผู้อันนั้น
มาเป็นแม่ครัว
เออ
จะลงเลิกเด้อเป็นแค่ว่าบ่ทัน ลูกจะไปไหว้แล้วกว่าเห็นแล้ว
อืม
ไอ้คนนั้นเป็นคนหาบลูกเบเลยน้ำก้น
หมูได้หมูให้เราตกบ่
เออเห็ดน้ำตกพี่ พี่นั่งเป็นแม่ครัวให้
กูก็บ่รู้
เลย นี่แม่คือแม่ครัว ร้านเพิ่นกับพระอูซองรองอยู่ตึงแพนด้าตึงมีผู้
ร้านรุ่นป้าเห็นแนวใด
เออ เบิ่งเบิ่งเอา เบิ่งเอารถแล้วบัดแล้วแลน เฮ็ด เฮ็ดกิน
ตลาดที่ร้านพุ่นเนาะ
เออ
เนี่ยมาเห็น
โอ้บ่เห็นมันลงมาเห็น
อืม นู่นบ่าวสิงห์ทองเป็นแนวเด้อเป็นแนวเด้อบ่าวสิงห์ทอง ดังไฟ
นาวนาวนาวไปพี่
เฮ้ยดังไฟพิง เฮ้ย
ให้ตัวเงินอีกพุ่ม เงินพอเฒ่า
<laughs> บ่าวสิงห์ทองกำลังดังไฟพี่น้องเอ๋ย
เงินแฟนก็บ่มี
ปาดเป็นเพียงเป็นเพียงเมียนลูก ปาดมักนาวนะเป็นเพียงเป็นเพียงเมียนให้ป้า
ยังใครเนี่ยผู้เฒ่า
เออ
ผู้เฒ่าผู้ชาย
ไปเอาลงมาขนลงมาลูก
เขาซุ่มคนนี้แม่สองคน
นี่บ่แถบนี้นะ
โอ้ยนายเด้ว่ะ ไปมาม่วงแล้วโมไปปลาบ่เลยก็บ่ม่วน
มีสามต้นแถวกลางอันนี้ได้สอง
ให้
แม่น
อุดรูดปวดมือ รูดปวดมือสี งามไม่คือหางหน้าหางทางหน้างามมาจากทางตรงลงตรงลิงตรงเงินตรงคำก่อนก็ขาอะไรมาพบจาก จะมีไงว่ารูดปวดมือสีเอานี่บ่ขากว่าจะดำได้
โดย
สุดท้ายจาก จะบอกให้ว่า พวกคนไปได้เบิดคนแนว
เอาจนอยู่ดีมีแห้งบ่ได้จัง
อันนี้อุดรูดปวดมือสีเอานี่บ่ อันนี้หางมันคือหางนาคเอานี่บ่
บ่
งามันตากคือหางหงเอานี่บ่
บ่
ทรงลงทรงเงินของเงินทองคำเลยมาห่อยเอานี่บ่
เอา
คอยขาแลนมาโฮมเอาหมดสองทางนี่เนาะ
เอา
ทรงเงินทองคำเนี่ยคอยขาแลนมาโฮมเอาวางนี่แหละ คำคูณขอบคุณ ตัวแรกที่จะผูกอันนั้น ที่อัน สูตรใช้ยันโตครับ
งัวมันตายนะงัวหน่อยนะ
มันหนาว
งัวแม่ไร่โตเปิดเขาจะปลูกประจำแล้วก็ปลูกประตูแล้วครับเขาเงิน ปลูกปัญหาเขาแรงเมื่อปลูกประตก มีผู้ให้เขาเงินครับปลูก ประเทศ เงินคำอย่างโลไลโอปุอะมุวะมุมามุมังมุลัง
สาธุ
เงินคำเป็นตรงใส่วันนี้ยังต่อขาเด้อ ใช้ตัวแหกเลยว่ะ ตัวทั้งกลางเลย
พุ่นตัวทางกลางอยู่นะบ่าว
มีข้าวนะข้าวมันเรียบร้อยแล้วนะเนาะ ทางหน้าโค้งเรียบร้อย
มีเงินคำอย่างไรปลูกประเทศมันมีผู้ให้ตรงเงิน
เขาจัดระดับเลยล่ะ
มุมุนมาหามุนมังมุนลังมุนตู้ยาคาวันนี้โคโลสักกำลังเงินครับเป็นตรงใส่ตรงมันก็ขาด
อ้าวตอนนี้กำลัง
หอมมา หอม
<coughs> ตอนนี้พ่อเฒ่ากำลัง ผูกเสาแหกเสาควันให้เนาะพี่น้อง กำลังเข้าสู่ข้างนั้นก็เขาเจ้าย่อเฮือนคือกันพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าย่อข้างทางนาเลี้ยวก่อน
เอาเทียนมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ພະທຳ ອາຍຸ ວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວ ນິບພານັງ ສະລະນັງ ພຸດທຳມັງ ອາຍຸ ວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ອາຍຸ ວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວ ນິບພານັງ ສະລະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວ ນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ ພຸດທຳມັງ ອາຍຸ ວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ນິບພານັງ ສະລະນັງ ພຸດທຳມັງ ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວ ນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ ພຸດທັງ ອາຍຸ ວັດທະນັງ ເຕ ຊີວິຕັງ
ແບບບໍ່ໄດ້ຕໍ່ດັງນະ ເຂົາຈັດລະດັບເລີຍນະ.
ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວ ນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ
ໂອ້ ດີວ່າ ເຮັດແບບນັ້ນວ່າ ຄັກເນາະ ແບບນັ້ນແຫຼະຂ້ອຍມັກ.
ຕອນຂ້ອຍໄປເທນະ
ເຕ ຊີວິຕັງ ຍາວ ນິບພານັງ ສະລະນັງ ຄັດສາມິ.
ຕອນຂ້ອຍໄປເທຢູ່ຫ້ວຍຊາຍນະ
ອິຕິປິໂສ ພະຄະວາ ອະລະຫັງ ສຳມາສຳພຸດໂທ ວິຊຊາຈາລະນະສຳປັນໂນ ສຸຄະໂຕ ໂລກະວິທູ ອະນຸດຕະໂຣ ປຸລິສະ
ທຳມາຮຽບຮ້ອຍ ເຂົາຂຽນເປັນລາຍການມາໃຫ້ເລີຍ.
ສວາກຂາໂຕ ພະຄະວະຕາ ທຳໂມ ສັນທິດຖິໂກ ອະກາລິໂກ ເອຫິປັດສິໂກ ໂອປະນະຍິໂກ ປັດຈະຕັງ ເວທິຕັບໂພ ວິນຍູຫີຕິ. ສຸປະຕິປັນໂນ ພະຄະວະໂຕ ສາວະກະສັງໂຄ ອຸຊຸປະຕິປັນໂນ ພະຄະວະໂຕ ສາວະກະສັງໂຄ ຍາຍະປະຕິປັນໂນ ພະຄະວະໂຕ ສາວະກະສັງໂຄ ສາມີຈິປະຕິປັນໂນ ພະຄະວະໂຕ ສາວະກະສັງໂຄ ຈັດຕາລິ ປຸລິສະຍຸຄານິ ອັດຖະປຸລິສະປຸກຄະລານິ ເອສະ ພະຄະວະໂຕ ສາວະກະສັງໂຄ ອາຫຸເນຍໂຍ ປາຫຸເນຍໂຍ ທັກຂິເນຍໂຍ ອັນຊະລິກະລະນີໂຍ ອະນຸດຕະລັງ ປຸນຍະເຂດຕັງ ໂລກັດສາຕິ.
ສາທຸ.
ສັບພະພຸດທານຸພາເວນະ ສັບພະທຳມານຸພາເວນະ ສັບພະສັງຄານຸພາເວນະ ພຸດທະລັດຕະນັງ ທຳມະລັດຕະນັງ ສັງຄະລັດຕະນັງ ທິນນະສາວະການຸພາເວນະ ສັບພະເຕ ໂລກາ ສັບພະເຕ ພະຍາ ສັບພະເຕ ອັນຕະລາຍາ ສັບພະເຕ ອຸປັດທະວາ ສັບພະເຕ ວິນາສັນຕຸ. ອາຍຸວັດທະໂກ ທະນະວັດທະໂກ ສິລິວັດທະໂກ ຍະສະວັດທະໂກ ພະລະວັດທະໂກ ວັນນະວັດທະໂກ ສຸຂະວັດທະໂກ ໂຫຕຸ ສັບພະທາ ໂສກະ ໂລຄາ ພະຍາ ເວລາ ໂສກະ ສັນຕຸ ອຸປັດທະວາ ອະເນກາ ອັນຕະລາຍາປິ ວິນັດສະຕຸ ເຕ ເຕ ສະສະ ຊະຍະ ສຸສຸ ອະນັນຕະທານັງ ສິບະຍັງ ສຸຂັງ ພະລັງ ສິລິ ອາຍຸ ຈະ ວັນໂນ ຈະ ໂພຄາ ວຸດທິ ຈະ ຍະສະວະ ສະຕະວັດສະ ຈະ ອາຍຸ ຈະ ເທວະ ສຸຂີ ພະວັນຕຸ ເຕ ພະວັນຕຸ ສັບພະມັງຄະລັງ
ມາຕັ້ງເສົາຫຼຸດກັນ ມາປັບລະດັບ
ປີ ພິພັດທະເນ ສຸຕິສັບພະມັງຄະລັງ ສັບພະເທວະຕາ ສັບພະສັງຄານຸພາເວນະ ສະທາ ສຸຕິ ພະວັນຕຸ ເຕ.
ສາທຸ. ຕອນນີ້ພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນກຳລັງທຳພິທີສູດໄຊຍັນໂຕໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຄືກ່ອນເຮົາຊິເອົາເສົາຂຶ້ນ ຫຼືວ່າເສົາລົງຫຼຸມ ຫຼືວ່າເສົາຂຶ້ນ ຍົກເສົາແຫກເສົາຂວັນຂຶ້ນ ຫຼືວ່າເສົາເຮືອນເສົາຊານໃຫ້ ເພິ່ນກໍຈະມາສູດໄຊຍັນໂຕໃຫ້ເນາະ ໃນຕາມວິທີສາສະໜາ. ສາ
ໄປສີດໃສ່ບ່ອນ ສີດໃສ່ບ່ອນ
ຂຸມບໍ່ພໍ່? ໂດຍ ໂດຍ ຕາມຂຸມບໍ່ພໍ່ເຖົ້າ?
ຕາມຂຸມ ສີດຕາມຂຸມເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.